มายืนประกบเลยครับคนนี้พีท ยืนประกบเลย เอิร์ธยืนประกบเลยเดี๋ยวฮะน้องเป็นอะไรครับน้องเป็นอะไรไปโรงพยาบาลก่อนไหม อ้าวและอีกคนหนึ่งขอเสียงปรบมือต้อนรับก้าวหน่อยครับก้าวมา ไม่ใช่เหรอฮะเอาก้าววันนี้ไม่ได้มานะครับ โอ้ แล้วตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอมเนี่ย คนไหนตัวจริงคนไหนตัวปลอม เอางี้ฮะเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่สามคนนี้นะครับจะได้รางวัลไปเดี๋ยวเราเชิญน้องพีทครับน้องเอิร์ธและน้องแนทครับเดินมาข้างหน้าหน่อยครับให้ข้างหลังเป็นเงาก่อน มาพูดคุยกันนิดนึงก่อนโอ้โห แฟด โอ้ถ่ายรูปให้หนำใจเอาถ่ายไปพีทไป อย่าหยุดอย่าหยุด โอ้ ขออยู่ฝั่งนี้ด้วยฮะโอ้โห โอ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดนี่ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนนิดนึงนะครับทักทายกันก่อนนิดนึงแนะนำตัวกันก่อนหน่อยนึงนะครับสามคนนะครับเดี๋ยวเริ่มจากคนแรกเลยดีกว่าก่อน ชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรแล้วก็หนังเรื่องนี้แสดงเป็นใครครับเชิญครับผม
ค่ะแนทค่ะรับบทเป็นเอิญค่ะ
ครับเอิร์ธนะครับรับบทเป็นเอิร์ธครับ
ผมพีทครับรับบทเป็นคุ้งครับ แล้วก็รับบทเป็นเทครับ
ไอ้ข้างหน้านี่ไม่เท่าไหร่ไอ้ข้างหลังเป็นอะไรฮะ อย่าเหยียบเท้ากันเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงข้างหลังมองไม่เห็นข้างหน้าถ้ามีโอกาสถอยหลังนิดนึงแล้วนั่งลงหน่อยนึง นั่งได้นั่งได้ นั่งลงนิดนึงนั่งลงข้างหน้านั่งลงข้างหลังจะได้มองเห็น โอ้โห วันนี้ทั้งสามคนนะครับมาร่วมกันในงานฉลองนะครับ fanpage ของ Facebook กับ Pepsi นะครับทะลุแสนแม่ได้เคยเข้าไปคลิกดูไหมแล้วรู้สึกยังไงบ้างว่า fanpage ของ Pepsi แล้วก็ fanpage ของห่วยขั้นเทพของเรานี่เยอะแยะมากมายขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างครับในงานนี้ครับ
รู้สึกดีครับมีคนชอบใน หนังเรื่องนี้แล้วก็ ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดี
ครับผม มาทางด้านสาวสวยของเราคนเดียวเหรอครับ
ค่ะแนทก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ให้การตอบรับอย่างดีเยี่ยมขนาดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม โอ้โหเอาล่ะครับแล้วตรงกลางครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับการตอบรับ
ใจเย็นๆให้เขาพูดก่อนฟังไม่รู้เรื่องเชิญครับ
ครับก็ พีกับแนทแย่งพูดหมดแล้วครับก็
เราเอาหน้าตาดีหล่อยืนเฉยๆไว้ก่อน
ครับขอบคุณครับ
แล้วหนังที่ฉายมาแล้วจริงๆแล้วลงมาแล้วได้สักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมครับเกือบเดือนแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างครับสามคน โอ้โห
ก็ feedback ดีมากทำให้แบบพวกเรามีเหมือนกำลังใจในการแบบโปรโมทมากขึ้นอะไรแบบเยอะแบบคือมันดีจนเกินคาดจริงๆอะครับ
จนเกินคาดแล้วได้ข่าวว่าพอหลังจากหนังเล่น feedback ดีปุ๊บงานหนักมากทั้งวันนี่ทำอะไรบ้างฮะ
ก็แบบแบกปูนแบกอิฐอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ ออกงานอะไรบ้าง เดี๋ยวเขาก็รู้หรอกว่าไปกับพวกพี่มา อ่ะ เป็นยังไงบ้างครับได้ไป ออกงานที่ไหนมาจนได้กี่เอาวันหนึ่งประมาณเฉลี่ยกี่งาน ไปต้น
ไม่ใช่ ก็หลายงานนะครับเพราะว่า คือเราก็ทำงานอย่างเต็มที่อยากเจอทุกคนนะครับเราก็ไปหาทุกคนในทุกที่ที่เราไปได้
วันนี้ได้มาที่นี่แล้วนะครับก็ได้เจอกับเหล่าบรรดา แฟนคลับของ SuckSeed แฟนคลับของตัวเองแล้วก็ fanpage ของ pepsi กันด้วยนะครับถือว่าเป็นการมาร่วมฉลองกันเอางี้ดีกว่าสามคนนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะให้ได้มาใกล้ชิดกันนะครับแล้วก็ใกล้ชิดกันแบบว่าถึง ลูกขุมขนโอ้โหลูกขุมขนเลยนะ เดี๋ยวถามหน่อยไอ้ท่านี้มันหมายถึงอะไรฮะท่าแบบนี้นี่
ชาวร็อกค่ะ
ชาวล็อก
ต้องมีกุญแจด้วยครับ
ต้องมีกุญแจเอ้ย แกบ้านใช้กุญแจเหรอครับบ้านพี่ใช้เชือกฟางอยู่เลยนะครับผูกกับประตู โอ้โห ชาวล็อกต้องมีกุญแจเอาเข้าไปนะครับอ่ะมีท่าอย่างนี้ท่าชาวล็อกเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวสามคนข้างหลัง ให้สามคนนี้เป็นกรรมการ เอามา เป็นตัวแทน ทำท่ากรี๊ดแบบชาวล็อกให้ได้นานที่สุดสะใจที่สุด ได้ไหมดูตัวอย่างเดี๋ยวสามคนข้างหลังพอดีเขาเล่นเกมอยู่นะกำลังรออยู่เลยนะฮะ นี่ทำท่ากรี๊ดให้ได้นานที่สุดแล้วเดี๋ยวรับรางวัลจากสามคนนี้ไปเลยได้ไหมได้ไหม ไม่ใช่ไปครับ นะ เอานะทำท่ากรี๊ดนะทำท่าด้วยนะให้นานที่สุด SuckSeed ให้นานเลยพร้อม music หนึ่งพร้อมนะหนึ่งสองสาม เป็นไง เก่งกว่าเอิร์ธไหมครับเอิร์ธลองดีครับ เอิร์ธลอง SuckSeed แบบนั้นเป็นตัวอย่างหน่อย ลองเป็นตัวอย่างหน่อย SuckSeed ให้นานที่สุดอีกไปดู
ตักซีน
โอ้โห นะครับ ออกเสียงเบสมากๆลองดู1 2 3 3กระโถนไหมครับ กลืนไปแล้วโอ้โหเสียดาย1 2 3
ตักซีน
ร้องไห้ทำไมครับหนังเรื่องนี้หนังสนุก
ครับ
ไม่ใช่หนังชีวิต
ได้แค่เนี้ยครับ
โอเคโอเคมาดูคนต่อไปดูคนต่อไป คนต่อไป1 2 3โอ้โห จับเวลาไว้ไหม คนต่อไปคนต่อไปมา1 2 3โอ้โห เอางี้ดีกว่าเอาเป็นว่าให้ชนะเลิศหมดเลยทุกคนดีกว่าแล้วก็รับของรางวัลจากทั้ง3คนนี้ไปพร้อมๆกันเลย ของรางวัลมาฮะของรางวัลมาครับ จับคู่ให้เลยครับจับคู่มอบให้เลยนะครับผมเอามาให้หมดเลยครับทั้งชุดเลยฮะ ทั้งชุดเลยเดี๋ยวมอบเสื้อให้กับน้องๆเขาหน่อยนะครับมอบเสื้อให้กันนะครับใช่ครับขอเสียงปรบมือหน่อยมอบให้เลย ใช่ครับ ถ่ายรูปมอบกันหน่อยหนึ่ง โอ้โห เอาละครับถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะให้เราบรรดา fanpage ของเรานะครับแล้วก็แฟนคลับจาก SuckSeed ของเราเข้าไปใกล้ชิดกับดารานักร้องไม่ใช่ดารานำของ หนังเรื่องนี้นะครับแบบใกล้ชิดกันเลย
เดี๋ยวได้ถ่ายรูปใกล้ชิดเดี๋ยวรอก่อนยังไม่ถึงเวลา
นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามีวิธีการก็คือว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับเข้าไปในห้อง VIP ไปรอบละกี่นาทีนะครับพี่ รอบละ3นาทีนะครับเข้าไปรอบละ3นาทีรอบละกี่คนครับ รอบละกี่คนฮะ30 คน ได้ทุกคน400 คนที่ ที่เป็น fanpage ของ pepsi ได้ทุกคนเดี๋ยวเข้าแถวใจเย็นๆได้เข้าไปทุกคนนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องเอิร์ธนะครับน้องแนทนะครับแล้วก็น้องพีทนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไป เข้าไปข้างในแล้วก็ไป คืนเพลงกันด้านในนะครับเขาเรียกว่าเป็น meet and greet กันเป็นสิทธิพิเศษสำหรับชาว fanpage ของ pepsi กันทุกคนเลยนะครับผมเอาละเดี๋ยวสักครู่หนึงขอทางนิดนึงนะครับให้น้องๆไปนั่งพักนะครับแล้วก็รับแอร์เย็นๆก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับเข้าไปถ่ายรูปกันทีละสามคนนะครับเชิญครับ